สวัสดีค่ะ เล่าข่าวหน้าฟีดข่าวที่เราจะนำมาเล่าวันนี้นะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการตรวจและการเข้ารักษาของผู้ติดเชื้อโควิด แนวทางการตรวจและการรักษาณวันที่ 10 สิงหาคม 2564 เป็นแนวทางที่ประกาศออกมาจากกรมควบคุมโรคณปัจจุบันนี้นะคะ ในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ช่องทางการตรวจโควิดณปัจจุบันนี้มีด้วยกัน3ช่องทาง ถ้าเราเป็นประชาชนที่สงสัยหรือมีอาการอยากจะตรวจโควิด แนวทางที่1ไปที่โรงพยาบาล แต่ว่าทางที่ดีนะคะ แนะนำให้โทรสอบถามก่อนว่าโรงพยาบาลนั้นน่ะรับตรวจหาเชื้อโควิดหรือเปล่า ขณะนี้ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยแทบจะหาโรงพยาบาลตรวจได้ยากมาก แต่ว่าเราก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้ก่อน แนวทางที่2ไปที่ศูนย์ตรวจเชิงรุกถ้าอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมีตามเขตต่างๆ อาจจะอยู่ตามวัดตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะไปจัด เราก็ต้องติดตามประกาศของ กรุงเทพนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยเขามีที่ไหนบ้างจุดตรวจที่ไหนบ้าง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้น ทีมตรวจเชิงรุกตอนนี้นะคะ พัฒนามีทั้ง2แบบก็คือเริ่มแรกเนี่ยเขาจะตรวจแบบ ATK ให้ก่อน เป็นการสกรีนเบื้องต้นว่าติดเชื้อโควิดหรือเปล่า ถ้าติดเนี่ยตอนนี้เขามีบริการตรวจ rt-pcr ให้ด้วย ตรวจเช็คซ้ำอีกรอบอะค่ะ แล้วก็แยกคัดกรองอีกทีนะคะว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีไหน อาการหนักแค่ไหนนะคะแล้วแบบที่3คือการตรวจด้วยตนเอง คือซื้อชุดตรวจมาตรวจด้วยตัวเอง ถ้าตรวจพบ ว่าติดเชื้อ เราก็ต้องแยกอีกว่าเราเป็นผู้ป่วยกลุ่มไหนสีไหนนะคะ ถ้าตรวจแล้วพบว่าอยู่ในกลุ่มสีเขียว คืออาการไม่เยอะ สามารถที่จะ ดูแลตัวเองที่บ้านได้ เราก็จะใช้วิธีการ Home isolation แยกกักตัวที่บ้าน โดยเราก็ต้องขอการสนับสนุน ถ้าเป็นกรุงเทพนะคะ ต้องโทรไปที่ 1330 กด 15 ติดต่อขอ สนับสนุนอุปกรณ์ในการที่จะกักตัวอยู่ที่บ้าน หรือว่าถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียว แต่ว่าที่บ้านเราเนี่ยไม่สะดวกสบายที่จะ กักตัวอยู่ที่บ้าน เราจะไปที่ศูนย์พักคอยหรือ community isolation การที่จะเข้าศูนย์พักคอยได้ เราจะต้องตรวจแบบ rt-pcr ซ้ำอีกรอบ ที่จะเช็คว่าติดจริงหรือเปล่า เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในศูนย์พักคอย เพราะว่าในศูนย์พักคอยก็มีแต่คนที่ติดเชื้อค่ะ รวมอยู่ด้วยกัน อันนี้คือสำหรับคนที่ อาการไม่มาก หรือว่าคนที่ กักตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ได้ หรือว่าเริ่มมีอาการนิดหน่อยก็จะมาอยู่ตรงนี้ แบบที่ 3 มีอาการขึ้นมานิดหน่อย มีอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังสามารถที่จะรับประทานยาดูแลตัวเองได้ก็จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามหรือว่า hospital คือยังสามารถดูแลตัวเองได้อะค่ะแต่เริ่มมีอาการแล้วก็จะต้องไปอยู่ที่นี่ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงผู้ป่วยหนักก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลอันนี้เป็นกลุ่มผู้ป่วยสีแดง หลักๆการเข้ารักษาก็จะมี ลักษณะ4แบบแบบนี้ณตอนนี้นะคะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นศูนย์พักคอยในกรุงเทพนะคะก็จะมีอยู่ตามเขตเราก็อาจจะต้องติดต่อไปที่ศูนย์พักคอยจุดนั้นๆก่อนหรือถ้าพบว่าติดโควิดแล้วโทรไปที่สายด่วน1330อาจจะไม่ติดถ้าอยู่ในกรุงเทพจะมีเบอร์แยกในแต่ละเขตโทรติดต่อในเวลาราชการนะเนาะเพราะเป็นเบอร์02ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางการตรวจและการรักษาณปัจจุบันนี้ในอนาคตอย่างที่บอกว่าอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะขอบคุณค่ะ